นักวิทยาศาสตร์นาซาเตรียมส่งข้อความใหม่ ตรงใจกลางบริเวณกาแล็กซีทางช้างเผือกให้กับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเป็นบริเวณที่เชื่อกันว่าเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตที่จะสามารถวิวัฒนาการเป็นอารยธรรมชั้นสูงได้ พวกเขาควรอยู่ที่นั่น เพราะเป็นบริเวณที่เหมาะสม และมีอายุมากกว่าระบบสุริยะของเรานับแสนนับล้านปี ซึ่งหากมีการวิวัฒนาการเกิดขึ้นที่นี่ มันจะเป็นชุมชนอารยธรรมชั้นสูงที่เกิดขึ้นก่อน และล้ำหน้ากว่าอารยธรรมของมนุษย์นับแสนนับล้านปี นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเขาอาจส่งข้อความสู่อวกาศ เมื่อพวกเขาวิวัฒนาการก้าวหน้าเพียงพอในการส่งข้อความสู่อวกาศ เพื่อติดต่อกับอารยธรรมอื่น เช่นเดียวกับที่มนุษย์ทำ ข้อความแรกของพวกเขาที่ส่งออกสู่อวกาศอาจมาถึงโลกแล้ว แต่มนุษย์ยังไม่ก้าวหน้าเพียงพอที่จะรับสัญญาณดังกล่าวได้ หรือข้อความที่อยู่ในรูปแบบของคลื่นวิทยุ หรือคลื่นไฟฟ้าที่พวกเขาส่งมา อาจกำลังเดินทางมายังโลก ซึ่งเมื่อมันมาถึงก็แปลว่า เป็นข้อความที่พวกเขาส่งมานานแล้ว นับแสนนับล้านปี อาจเป็นข้อความแรกที่พวกเขาส่งออกสู่อวกาศ และปัจจุบันพวกเขาคงล้ำหน้ากว่าตอนเริ่มต้นไปมาก จนเราไม่อาจจินตนาการได้ แต่แม้จะเป็นข้อความที่ถูกส่งออกมานานนับแสนนับล้านปีแล้ว แต่เราก็ไม่ควรจะพลาดข้อความเหล่านี้ เพราะมันคือทั้งหมดของคำตอบที่เราอยากรู้ ว่ามีเพียงเราเท่านั้นหรือไม่ในจักรวาล มนุษย์ควรเจียมตัวและระมัดระวังมากกว่านี้ ในการที่จะติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวที่มีเทคโนโลยีสูงกว่า โดยที่ไม่รู้จักพวกเขาดีพอ แต่เราควรจะรู้ว่ามีพวกเขาอยู่จริงหรือไม่ และอยู่ที่ไหน จนกว่าเราจะแน่ใจว่าเราก้าวหน้าเพียงพอที่จะรับมือกับพวกเขา นักวิทยาศาสตร์ตั้งกล้องโทรทัศน์เอเลี่ยน เพื่อฟังข้อความจากดาวดวงอื่นในจักรวาล ที่ส่งมายังโลก National Radio Quiet Zone เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เงียบที่สุดในโลก มันจะถูกใช้เพื่อฟังส่วนที่ลึกที่สุดของจักรวาลอย่างเข้มข้น ในกรณีที่มนุษย์ต่างดาวพยายามที่จะติดต่อกับเรา นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งกล้องโทรทัศน์มนุษย์ต่างดาว เพื่อเน้นค้นหาเสียงที่มาจากนอกโลก โดยไม่มีการปนเปื้อนคลื่นเสียงที่มีกำเนิดบนโลก นักวิจัย National Radio Quiet Zone ในเวสต์เวอร์จิเนีย หนึ่งในสถานที่ที่เงียบที่สุดในโลกที่โทรศัพท์มือถือไม่ทำงาน และไม่มี Wi-Fi พวกเขาหวังว่าจะได้รับข้อความจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก เครื่องรับขนาดใหญ่ที่มีความกว้าง 100 เมตร และสามารถบังคับทิศทางได้เต็มที่ จะเปลี่ยนคลื่นวิทยุจากอวกาศให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าที่วิเคราะห์ได้จากห้องปฏิบัติการของนักวิทยาศาสตร์ ดร.อีธาน ซีเกิล นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์เชิงทฤษฎีที่ทำงานในโครงการนี้กล่าวว่า มนุษย์ต่างดาวอาจพยายามส่งข้อความจากห้วงอวกาศถึงเรา แต่ที่ผ่านมาเราไม่สามารถจับสัญญาณได้ อุปกรณ์ดักฟังขนาดใหญ่ที่เรากำลังสร้างขึ้น สามารถช่วยติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ หากพวกเขาส่งสัญญาณมา ถ้ามีใครพยายามที่จะพูดกับเราจากทั่วทั้งจักรวาลอย่างจริงจัง หากเราไม่พยายามรับฟังพวกเขา มันจะเหมือนกับว่าเราสายตาสั้นมากแค่ไหน ถ้าเราพบว่าเราไม่ได้อยู่ตามลำพังในจักรวาล มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกไปตลอดกาล วิธีที่จะพบมันไม่จำเป็นต้องผ่านลักษณะทางกายภาพ แต่เราจะพบมันจากสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้จากคลื่นวิทยุที่พวกเขาส่งมา เพราะปัจจุบันนี้แม้จะมี UFO มากมายที่อ้างว่ามาจากนอกโลกและเราสามารถถ่ายภาพของมันได้ แต่นักวิจัยก็ไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าค้นพบอะไรมากนักจากภาพดังกล่าว เนื่องจากภาพที่ถ่ายได้มักจะเบลอ และมันสามารถสร้างขึ้นได้จากเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ ดังนั้นความน่าเชื่อถือของมัน นักวิทยาศาสตร์จึงไม่สามารถฟันธงได้ 100% ว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากต่างดาว แต่อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ฟังเสียงที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่โครงการใหม่ในการฟังอวกาศเป็นกุญแจสำคัญในการยืนยันชีวิตนอกโลกว่ามีอยู่จริง หากเราสามารถรับสัญญาณจากพวกเขาได้ มันจะไม่มีข้อสงสัยหรือข้อกังขาใดๆ ไรอัน ลันช์ นักวิทยาศาสตร์จาก Green Bank Observatory กล่าวเสริมว่าสัญญาณวิทยุที่เราพยายามจะรับสัญญาณจากอวกาศนั้นเป็นคลื่นที่อ่อนแอมาก มันเหมือนกับการโยงตาข่ายเพื่อรับสัญญาณ ยิ่งจานรับสัญญาณใหญ่เท่าไหร่ ตาข่ายขนาดใหญ่ สัญญาณที่อ่อนลงเราก็ยังสามารถรับสัญญาณที่อ่อนมากได้ การตั้งกล้องโทรทัศน์เพื่อจับสัญญาณของมนุษย์ต่างดาวดังกล่าว เกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลทั่วโลกเริ่มให้ความสำคัญกับการพบเห็น UFO มากขึ้น รัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกา เตรียมจัดเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเพนตากอนในการประชุมสุดยอด UFO เพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ต่างดาว และนักวิทยาศาสตร์ของนาซาได้ส่งข้อความใหม่ล่าสุดสู่อวกาศ ไปยังใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา โดยพวกเขาเชื่อว่าบริเวณดังกล่าวเป็นชุมชนของอารยธรรมชั้นสูงต่างดาว ในฐานะที่เราเป็นอารยธรรมอัจฉริยะชั้นสูงเพียงแห่งเดียวในบริเวณนี้ คำถามหนึ่งที่ทำให้งงที่สุดสำหรับมนุษย์ก็คือ การดำรงอยู่ของพวกเรานั้นมีความพิเศษหรือไม่ ทำไมมีเพียงแค่เราในย่านนี้ที่มีสิ่งมีชีวิตหรืออารยธรรมชั้นสูงที่สามารถติดต่อหรือส่งสัญญาณไปในอวกาศได้ สาเหตุที่เราไม่ได้รับสัญญาณอาจเป็นเพราะอายุการสื่อสารของมนุษย์ในปัจจุบันยังไม่เพียงพอ เราเพิ่งส่งคลื่นวิทยุไปในอวกาศได้เพียงไม่นาน ไม่ถึง100 ปีด้วยซ้ำ แต่ระยะเวลาในการส่งสัญญาณหรือคลื่นวิทยุไปในอวกาศไปยังดาวเคราะห์ที่ใกล้ที่สุดที่เชื่อว่ามีอารยธรรมชั้นสูงอาศัยอยู่อาจต้องใช้เวลานานมากกว่านั้น การวิจัยของพวกเขาคำนึงถึงจำนวนดาวเคราะห์ที่สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ และความถี่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์เหล่านั้นที่จะวิวัฒนาการไปสู่การสื่อสารอารยธรรมอัจฉริยะนอกโลก ตลอดจนขั้นตอนของวิวัฒนาการของดาวฤกษ์โฮสต์หรือดวงอาทิตย์ของพวกเขาซึ่งมีอายุเช่นกัน รายงานที่ตีพิมพ์ใน The Astrophysical Journal กล่าวต่อไปว่า หากการโต้แย้งเรื่อง Doomsday หรือการทำลายล้างอารยธรรมบนดาวเคราะห์ถูกต้องสำหรับสถานการณ์ในแง่ร้ายบางอย่าง มนุษย์อาจไม่ได้รับสัญญาณใดๆจากอารยธรรมชั้นสูงอื่น พวกเขาอาจสูญพันธุ์ไปก่อนที่จะได้รับสัญญาณจากอารยธรรมอื่น นอกจากนี้ยังเป็นไปได้ว่าไม่มีอารยธรรมชั้นสูงสองแห่งในกาแล็กซีทางช้างเผือกที่สามารถสื่อสารกันได้ ข้อความล่าสุดที่เขาส่งไปยังใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกที่เรียกว่า Beacon in the Galaxy หรือ BITG ที่นักวิทยาศาสตร์ส่งไปล่าสุดนั้น ข้อความเป็นรุ่นปรับปรุงของข้อความที่เคยส่งไปจากกล้องโทรทัศน์อาเรซิโบที่เป็นที่รู้จักและส่งไปเผยแพร่สู่อวกาศตั้งแต่ปี 1974 แม้ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเตือนให้ระมัดระวังในการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว เนื่องจากพวกเขาอาจมายังโลกของเราอย่างไม่เป็นมิตร และอาจกำลังมองหาดาวดวงใหม่เพื่ออยู่อาศัย หรือต้องการทรัพยากรธรรมชาติบางอย่าง การเผชิญหน้าระหว่างอารยธรรมที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงกับอารยธรรมที่มีเทคโนโลยีด้อยกว่า มักจะเป็นไปในทางที่ไม่ดีสำหรับผู้ที่ก้าวหน้าน้อยกว่า และในขณะนี้โลกของเรายังไม่มีเทคโนโลยีชั้นสูงเพียงพอที่จะรับมือกับพวกเขา หากพวกเขามีอารยธรรมที่สูงกว่าจนถึงขั้นเดินทางข้ามดวงดาวมายังโลกได้ มันจะเป็นหายนะสำหรับมนุษย์โลก แต่เจมิล่าฮาซึ่งมีส่วนร่วมในโครงการส่งคลื่นวิทยุไปในอวกาศในครั้งนี้ เชื่อว่า ประโยชน์ของการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวนั้นมีมากกว่าความเสี่ยง ตราบใดที่การติดต่อนั้นมีสัญญาณแห่งสันติภาพที่ชัดเจน พวกเขาอาจช่วยเราแก้ปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากความขัดแย้งด้วยกันเองของมนุษย์ ปัญหาสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่กำลังเลวร้ายลงทุกวัน และปัญหาดาวเคราะห์น้อยที่นับวันจะเพิ่มความถี่และเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ ในการพุ่งชนโลก โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ